อืม มีกินครับ จมนี่ได้แล้วโอ้โหตัวแรก โอ้ปลาตะเพียน เอ้ยตะเพียนสวยๆเลย มาแล้วครับหนึ่งแต้มอือหือ งามงามงาม โอ้นี่ครับ เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วหนึ่งแต้ม อืม ถอนครับโดนโอ้โห โอ้ตะเพียน นี่ โอ้โหสองแต้มนะครับนั่งแป๊บเดียว ถือว่ามาเข้าหมายได้ดีครับตอนนี้ <laughs> ได้อีกแล้วครับแต้มสวยๆ สองแต้มตะเพียนไซส์เป้งๆเลย ก็สวัสดีครับเพื่อนๆนานานักตกปลาทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลาสายชิวครับวันนี้ก็พาทุกคนมาตกปลากันที่คลองช่องสะเดานะครับแต่ว่าบรรยากาศมันจะเปลี่ยนไปหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้เรามา <laughs> มาอยู่บนเรือครับก็ลงทุนซื้อเรือมานะครับเป็นของเล่นชิ้นใหม่นะครับ ก็ จะได้มีอะไรแปลกๆใหม่ๆให้น้าๆได้รับชมนะครับก็จะเข้าถึงหมายได้ดีกว่านะครับเนี่ยหมายตรงนี้ก็มานั่งได้แป๊บเดียวครับงัดไปสองแต้มแล้ว <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะครับก็ลองซะหน่อยมันก็จะตั้งกล้องยากๆหน่อยนะครับมุมกล้องอาจจะยังไม่ดีเท่าไหร่อาจจะต้องปรับอะไรอีกเยอะแยะนะครับ ตอนนี้ก็ตกๆแบบนี้ไปก่อนครับเพิ่งได้มากำลังเถอะ <laughs> โอเคครับได้ละเดี๋ยวไปรอรับชมกันครับว่าจะหมานหรือเปล่าวันนี้ มารอลุ้นกันครับ เฮ้ยมันก็จะ <laughs> ยากๆหน่อยนะครับนั่นนะ พื้นที่ก็ค่อนข้างแคบแล้วก็ มันทรงตัวไม่เหมือนอยู่บนบกครับก็จะยกงอกแงกงอกแงกหน่อย แต่ก็จอดข้างๆตลิ่งครับ โอ้ย อึ๊บ จะรอดหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวจะลองมาเทสดูสักมันสองชั่วโมงนะครับสองสามชั่วโมง ที่วางคันเราก็ยังไม่มีเลย นี่ก็ได้มาสองแต้มแล้ว ต่อแล้วต่อแล้วครับ เอาเอาเอาถอนโอ้โห อ้าวขึ้นยอดไม้ไปแล้ว โอ้โห โอ้โห อะไรครับเนี่ย ถอนครับโอ้หลุด เฮ้ยวัดโดนอยู่ ไม่เอาไหมสองไม้แล้ว สองไม้แล้วยังไม่มีผลงานเลย จมโอ้โห เฮ้ย หายไม่ได้อีกแล้ว ไปแล้วครับ พลาดอีกแล้วเรา ไม้ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ <laughs> วัดก็ไม่ค่อยจะติด ถอนโดนโดนครับโดนโดนโดนเฮ้ย โอ้โหนี่ไงไอตัวนี้ไงลงวัดไม่โดน เกี่ยวหางเลยครับเป็น ตะเพียนน้อยลูกตะเพียนอือหือ เอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น โอ้โหเข้าหางเลย ปล่อยไปกัน โอ้ถึงว่าวัดไม่ค่อยติดลูกตะเพียนน้อยนี่เองครับนั่นนะ เราวัดไม่โดนเลย ลูกตะเพียนมาแล้ว อืม จมจมจม ถอนโดนโอ้ตัวมีไซส์โอ้ตะเพียนตะเพียนตะเพียน โอ้โหได้อีกแล้วตะเพียนครับ อ่า มาแล้วครับมานะอืม โอ้โอ้ นี่เป็นปลาตะเพียนนะครับไซส์สักสามนิ้วสวยๆ อืมหนึ่งแต้มเออไม่ใช่หนึ่งแต้มสามแต้มนะครับ <laughs> เราได้ก่อนหน้านั้นมาสองตัวละได้มาหนึ่งแต้ม เฮ้ย ไม่ทุ่นมันลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่อง ลมมาแล้วอ๋อปลากินปลากิน เอาโดนโดนเอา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 นี่โอ้ สวยสวยสวยเอ้ยตะเพียนนี่ครับโอ้โห เต็มปาก เอ้ยได้แล้วครับแต้มที่สี่แล้ว โอ้โหตัวนี้ ยก ขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อเฉยลมมันพัดนะครับเราดูอาการทุ่นไม่ออกผมก็ว่าจะยกขึ้นมาเปลี่ยนเหยื่อครับเกี่ยวมาเฉย <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าหมานอยู่ครับ นี่สี่แต้มนี่ก็พอกินแล้วนะครับนะนะ ก็มานั่งสนุกสนุกสักสองชั่วโมงนะครับหาปลาไปทำกับข้าว ได้สักห้าหกตัวก็โอเคแล้วครับ เผื่ออาจจะเอาไปทำเป็นปลาส้มนะครับเก็บไว้กินได้หลายวันหน่อย โอเคครับนานะตอนนี้ก็หมดเวลาตกปลาของเราแล้วครับวันนี้ก็ดู <laughs> เก้ๆกังๆหน่อยนะครับยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานกัน <laughs> สำหรับตกปลาบนเรือของเรานะครับนี่ได้มา กี่แต้มเลย นี่ครับได้ปลาตะเพียนมาอยู่สี่แต้มสวยๆครับไซส์สามนิ้วสี่นิ้วเลย ไซส์สวยอยู่ครับนี่ เออก็ถือว่าพอได้อยู่ครับวันนี้ <laughs> กับ การมานั่งเรือตกปลาของเรานะครับอาจจะ ดูเละเทะหน่อยครับ <laughs> ดูลำบากลำบากหน่อย ก็เดี๋ยวอาจจะต้องปรับปรุงอะไรอีกนะครับก็หวังว่านาๆจะชอบกันนะครับต่อไปก็น่าจะได้เห็นผมมาพายเรือนั่งตกชิงหลิวบนเรือแบบนี้นะครับโอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนาๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ